รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนักศึกษาแผนกช่างไฟฟ้า วิทยาลัยเทคนิคเลยนะครับทีนี้เรามาดูในคลิปนี้เราจะหา วงจรขนาน ที่มีตัวต้านทานขนานกันสามตัวนะครับขนานกันสามตัว อันดับแรกจะหา อาร์ ที นะครับหาได้ยังไงนะทีนี้มันขนานกันสามตัวเนี่ยนะครับขนานกันสามตัวเนี่ย มันมีอยู่สองวิธีก็คือการหาคอรนอแล้วก็การยุบ เราจะใช้วิธีการยุบนะครับ ครูจะยุบ อาร์ สอง ตัวนี้ก่อนอันดับแรก อันที่เป็นสีเขียวนี่นะเส้นสีเขียวนี่นะครูจะยุบตัวนี้ก่อนมันมี อาร์ สอง กับ อาร์ สาม ครูจะตั้งชื่อมันใหม่ว่าเป็น R อาร์ สอง สาม ก็แล้วกันนะครับ อาร์ สอง สาม อาร์ สอง สาม อาร์ สอง กับ อาร์ สาม นะครับสองตัวนี้ยุบรวมกันเราเรายังไม่ต้องไปสนใจ อาร์ หนึ่ง นะครับเรายังไม่ต้องสนใจ อาร์ หนึ่ง เพราะฉะนั้น อาร์ สอง สาม ครูก็จะเขียน อาร์ สอง คูณกับ อาร์ สาม หารด้วย อาร์ สอง บวกกับ อาร์ สาม ฉะนั้น อาร์ สอง คือ สิบสอง คูณกับ อาร์ สาม คือ สี่ หารด้วย สิบสอง บวก สี่ ใช่ไหมครับการหา ความต้านทานรวมนะครับในวงจรขนานนะทีนี้ กดเครื่องคิดเลขได้เท่าไหร่ครับก็จะเป็น สิบสอง คูณ สี่ เท่ากับ สี่สิบแปด หารด้วย หารด้วย สิบหก เนาะ สิบหก นะครับกดเครื่องคิดเลขก็เท่ากับ สาม โอห์มแปลว่าตอนนี้ครูได้ อาร์ สอง สาม เท่ากับ สาม โอห์มตัวที่เป็นสีเขียวนี่นะวงกลมสีเขียวนะครับสองตัวนี้ featuring กันแล้วมันได้เท่ากับ สาม โอห์มนะครับครูก็จะวาดรูปใหม่ วาดรูปใหม่ก็คือ วาดรูปใหม่เป็น อาร์ สอง สาม นะครับทีนี้เรามาดูว่ามันขนานอยู่กับ อาร์ หนึ่ง ใช่ไหมครับขนานอยู่กับ อาร์ หนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นแหล่งจ่ายเนาะเป็นแหล่งจ่าย ทีนี้ขนานอยู่กับ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ของเรากำหนดมาเท่ากับ ห้า โอห์มนะครับห้า โอห์ม ทีนี้ครูต้องการหา อาร์ ที อาร์ ที ทีนี้เราก็ใช้สูตรเดิมเลยครับ อาร์ ที นะครับนะใช้สูตรเดิมเลย ตรงนี้ อาร์ สอง สาม ของเราหาได้เท่าไหร่นะ สาม โอห์มเนาะสาม โอห์มนะครับทีนี้ครูต้องการหา อาร์ ที อาร์ ที เราก็ใช้สูตรเหมือนเดิมเลยครับมันเหลืออยู่สองตัวชื่อมันเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับมันก็เป็น อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ หนึ่ง คูณอะไรครับ อาร์ หนึ่ง คูณกับ R อะไรครับ R อะไร อาร์ หนึ่ง คูณกับ อาร์ สอง สาม นะครับ อาร์ สอง สาม หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ สอง สาม แทนเห็นไหมครับ อาร์ สอง สาม มาจากไหน อาร์ สอง สาม มาจากวงกลมสีเขียวนี้เห็นไหมครูเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเป็น อาร์ สอง สาม นะครับก็คือ อาร์ สอง กับ อาร์ สาม รวมกันแล้วนะครับรวมกันแล้วนะ ทีนี้ ครูจะหา อาร์ ที นะครับหา อาร์ ที ครูก็แทนแทนค่าในสูตรเลยครับ อาร์ หนึ่ง คือห้า อาร์ สอง สาม คือสาม แล้วก็ อาร์ หนึ่ง คือห้าบวกกับสามนะครับ อาร์ สอง สาม เท่ากับสามนะครับก็จะเป็นสิบห้าหารด้วยแปดนะครับสิบห้าหารแปดก็เท่ากับกดเครื่องคิดเลข เท่ากับโอ้ไม่ต้องแสดงความคิดนะครับใช้กดเครื่องคิดเลขเลยครับ หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า โอห์ม นะครับ หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า โอห์มนะครับตอนนี้ครูได้ อาร์ ที แล้วได้ อาร์ ที แล้วนะครับนะ ได้ อาร์ ที แล้วนะทีนี้โจทย์ต้องการหากระแส ไอ ที หายังไงครับกระแส ไอ ที I เท่ากับ E ส่วนด้วย R ไอ ที ก็เป็น อี ที หารด้วย อาร์ ที นะครับ อี ที โจทย์กำหนดมาเท่าไหร่ครับ อี ที โจทย์กำหนดมา สามสิบโวลต์นะครับสามสิบโวลต์ นะครูก็จะแทนค่าลงไปสามสิบหารด้วย อาร์ ที เราหาได้ หนึ่งจุด แปดเจ็ดห้า โอห์มนะครับนะ ก็กดเครื่องคิดเลข ไอ ที ก็เท่ากับ เท่าไหร่ครับสิบหก สิบหกแอมแปร์พอดีนะครับสิบหกแอมแปร์พอดี นะ ทีนี้ได้กระแส ไอ ที แล้วหามาอีกหากระแส ไอ หนึ่ง ไอ หนึ่ง ใช้สูตรเดิมเลยครับ E ส่วนด้วย R ไอ หนึ่ง ก็เป็น E หนึ่ง อาร์ หนึ่ง นะครับแต่ E หนึ่ง ครูบอกว่าแรงดันตกคร่อมครูเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะ เป็น วี อาร์ หนึ่ง หารด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับ วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ครับ คุณสมบัติของวงจรขนานจากคลิปที่แล้วครูบอกว่าไงครับคุณสมบัติของวงจรขนานบอกว่าแรงดันตกคร่อมที่จุดสีแดงเนี่ยนะ แรงดันตกคร่อมที่ตัวต้านทานแต่ละตัวนะครับ วี อาร์ หนึ่ง วี อาร์ สอง วี อาร์ สาม มันจะเท่ากับ อี ที ใช่ไหมครับนะมันจะเท่ากับ อี ที แปลว่า วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับ วี อาร์ สอง เท่ากับ วี อาร์ สาม เท่ากับ อี ที อี ที ก็เท่ากับ สามสิบ โวลต์นะครับแรงดันตกคร่อมที่ ตัวต้านทานแต่ละตัวจะเท่ากับแรงดันที่แหล่งจ่ายคือสามสิบนะครับคือสามสิบฉะนั้น ครูก็แทนค่าลงไปก็จะเป็นสามสิบหารด้วย อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง คือห้า นะครับสามสิบโวลต์กับห้าโอห์มก็จะเป็นเท่าไหร่ครับสามสิบตั้งหารด้วยห้าก็จะเป็นหกแอมแปร์นะครับหกแอมแปร์ทีนี้ถ้าครูต้องการหากระแส ไอ สอง ก็สูตรเดิมเลยครับ I เท่ากับ E ส่วน R นะครับ E ส่วน R ไอ สอง ก็เป็น E สอง อาร์ สอง นะครับเปลี่ยนชื่อใหม่ E สอง เป็น วี อาร์ สอง หาร อาร์ สอง นะครับ ก็เท่ากับสามสิบโวลต์ หารด้วย อาร์ สอง เท่าไหร่ครับ อาร์ สอง โจทย์กำหนดคือสิบสองโอห์มกดเครื่องคิดเลขครับสามสิบหารด้วยสิบสองก็จะเท่ากับ สองจุดห้า แอมแปร์นะครับทีนี้ถ้าต้องการหากระแส ไอ สาม ครับ ไอ สาม ก็คือ E หารด้วย R เหมือนเดิม E ก็เป็น E อะไรครับ E สาม อาร์ สาม นะครับก็จะเป็น วี อาร์ สาม หารด้วย อาร์ สาม วี อาร์ สาม เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สามสิบโวลต์เหมือนเดิมทำไมเป็นสามสิบโวลต์เหมือนเดิมครับเพราะแรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวเท่ากับแรงจ่ายแรงจ่ายเท่ากับสามสิบนะครับทีนี้ อาร์ สาม เท่ากับ สี่โอห์มโจทย์กำหนดนะครับหารกันออกมาได้เท่ากับ เจ็ดจุดห้า แอมแปร์นะครับ เจ็ดจุดห้า แอมแปร์ทีนี้ครูลองเอากระแส ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง กับ ไอ สาม มาบวกกันสิดูนะดูนะ ถ้าครูเอากระแส ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม มันจะเท่ากับ ไอ ที นะครับ มันก็คือหกบวก สองจุดห้า บวก เจ็ดจุดห้า เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับสิบหกแอมแปร์นะครับเห็นไหมเท่ากับสิบหกแอมแปร์ นะครับสิบหกแอมแปร์ สิบหกแอมแปร์เห็นไหมครับสิบหกแอมแปร์เท่ากันเลยเห็นไหมครับนะแปลว่าเราทำถูกแล้วนะต่อไปโจทย์ต้องการหาอะไรอีกครับ หากำลังไฟฟ้า นะครับโจทย์ต้องการหากำลังไฟฟ้า กำลังไฟฟ้าตัว พี หนึ่ง กำลังไฟฟ้าตัวที่หนึ่งก็เท่ากับ I กำลังสองคูณ R พี หนึ่ง I ต้องเป็น I อะไร ไอ หนึ่งครับ R ละครับ อาร์ หนึ่งเพราะฉะนั้น ไอ หนึ่งเราคำนวณหา ไอ หนึ่งได้เท่าไหร่ครับ ไอ หนึ่ง ไอ หนึ่ง ไอ หนึ่ง เท่ากับหกแอมแปร์นะครับหกแอมแปร์ ฉะนั้นก็จะเป็นหกยกกำลังสองคูณกับ อาร์ หนึ่ง คือ ห้านะครับกดเครื่องคิดเลขก็เท่ากับหนึ่งร้ ร้อยแปดสิบ P คือกำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ W นะครับ ทีนี้ถ้าครูต้องการหากระแส พี สอง พี สอง พี สอง ก็เท่ากับ I คูณ R นะครับ I ยกกำลังสองนะครับคูณ R I ต้องเป็น I สอง R ก็ต้องเป็น R สองนะครับ เพราะฉะนั้น I สอง เราคำนวณหามาแล้ว I สอง เท่ากับเท่าไหร่ I สอง เท่ากับยี่ สองจุดห้า เนาะ สองจุดห้า แอมแปร์ นะครับ ก็จะเป็น สองจุดห้า แอมแปร์ยกกำลังสองคูณด้วย อาร์ สอง คือ อาร์ สอง คือ สิบสอง นะครับ โอ้ครูสอนเร็วมากเลยนะเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ เจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับกำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ ทีนี้ถ้าครูต้องการหา พี สาม นะครับ สูตรเดิมไหม ก็จะเป็น I ยกกำลังสองคูณ R พี สาม I ต้องเป็น I I สาม R ต้องเป็น R R สาม นะครับ กระแส I สาม คำนวณมาแล้วเท่ากับเท่าไหร่ เจ็ดจุดห้า แอมแปร์นะครับ เจ็ดจุดห้า ฉะนั้นก็จะเป็น เจ็ดจุดห้า ยกกำลังสองคูณกับ สี่ โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า วัตต์ นะครับ สองร้อยยี่สิบห้า วัตต์ ทีนี้ถ้าครูต้องการหา พี ที คือกำลังไฟฟ้ารวม ครูก็เอากำลังไฟฟ้าตัวที่หนึ่ง รวมกับกำลังไฟฟ้าตัวที่สอง รวมกับกำลังไฟฟ้าตัวที่สามนะครับ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับ เจ็ดสิบห้า บวกกับ สองร้อยยี่สิบห้า มันก็จะเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ อันนี้คือการหาค่าของกระแสไฟฟ้า แล้วก็กำลังไฟฟ้านะครับ ในวงจรขนานที่มีตัวต้านทานขนานกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ สาม ตัวนะครับ ถ้าใครฟังไม่ทันก็ไปดู ย้อนดูในคลิปนะครับนะก็ จบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ สวัสดีครับ